หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมฮะถ้าเผื่อเรามาเที่ยวอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาบอกสถานที่แห่งนี้เนี่ยคุณพลาดไม่ได้ถ้าคุณพลาดเหมือนคุณ มาไม่ถึงอำเภอน้ำหนาวแต่ว่าผมจะบอกว่าบริเวณแถบนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจผมไม่สามารถจะบอกได้แต่ว่าเรามีผู้ที่จะมาให้ความรู้เราว่าบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วท่านเห็นด้านหลังนั้นถือว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามดังนั้นเรามารู้จักท่านนี้กันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวขออนุญาตชื่อนามสกุลนิดหนึ่งครับ
อ๋อดิฉันนางวันธนีรอตระกูลค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่
เอาไม่ใช่คนน้ำหนาว
ค่ะแต่ว่าเรามาพัฒนาที่นี่จนแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ติดอันดับเป็น unseen ค่ะ
เดี๋ยวขอเป็นจุดแรกก่อนถ้าเผื่อเข้ามานี่เรียกว่าสวนหรือไร่
ค่ะ อันนี้ ค่ะอ่ะจริงๆแล้วแคนยอนน้ำหนาวเนี่ย
ครับ
เราจะมีฝั่งนู้นเรียกว่าฝั่งของวัดโคกมนนั่นเป็น public เนาะอันนี้เป็นไร่ผาหมอกซึ่งเป็นส่วนของเอกชน
ครับ อันนี้คือ ครับเดี๋ยวเอาชัดๆเลยชื่อไร่
ซึ่งราคา ไร่ผาหมอกค่ะ
ผาหมอก
ใช่ค่ะ
เข้ามาเป็นที่ดินของเอกชนพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างคือมีที่พักหรือจะกางเต็นท์ได้
ค่ะที่ตรงนี้เป็น home เป็นเหมือนโฮมเป็นโฮมสเตย์หนึ่ง
เป็นโฮมสเตย์
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
มีลานกางเต็นท์ด้วย
มีลานกางเต็นท์แล้วมีที่พักอะไรบ้างมีอาหารอะไรไหมครับ
อ๋อมีบริการอาหารด้วยค่ะคือ
ครับ
เราจะมีชุมชนในการที่จะออเดอร์อาหารเข้ามาอ่ะทางนี้ก็
ครับ
support เรื่องชุมชนโดยการที่ให้ อ่า ให้ออเดอร์ได้ค่ะ
ครับก็มีอาหารสำหรับชุมชนเข้ามาออเดอร์ตรงนี้แต่สิ่งสำคัญบริเวณด้านหลังคือ
ใช่ค่ะ คืออันนี้เป็น Amazing คือเป็นเขาเรียกว่าแคนยอนน้ำหนาวค่ะแคนยอนน้ำหนาวนี่เกิดจากการที่แผ่นดินมันเยอะมันชนกันเนาะสองอนุทวีป
ครับ ครับ
ชานไทยกับอินโดไชน่าเมื่อ200กว่าล้านปีมาแล้วเนี่ย
200 กว่าล้านปีมาแล้วแผ่นดินมันยก
ใช่ค่ะ
ขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยกลายมาเป็นร่องรอยของหุบเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรียกกันว่าแผ่นดิน
เรียกว่าแผ่นดินแคนยอนน้ำหนาวค่ะ
แคนยอนน้ำหนาว
ยอนน้ำหนาว ซึ่งเป็น geopark เพราะว่ามีฟอสซิลของบึงน้ำจืดโบราณน่ะเยอะมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็น geopark ของน้ำหนาวของเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับงั้น
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เชิญมาเที่ยวเลยครับเชิญเลยครับบอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับถ้าจะมาเที่ยวบริเวณนี้
ค่ะ ค่ะ น้ำหนาวเราเที่ยวได้ทุกปีนะคะ
ครับ
หน้านี้เป็นหน้าฝนเราจะเห็นน้ำเยอะหน่อยแต่ว่าหน้าหนาวเราก็อากาศเราสดชื่นมากเพราะเราห้อมล้อมด้วย5อุทยานแห่งชาติ
ครับ ครับ
ค่ะมีความสดชื่นที่สุดแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
ครับ
ก็อาหารเราที่นี่ unseen จริงๆยังเดิม
unseen แน่นอนครับ
ค่ะ
ครับ
ยังดิบเดิมแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก
ครับ ฮะ
100%เลยค่ะอากาศที่นี่ค่ะอากาศที่นี่ดีมากเชิญชวนค่ะ
100% ครับ ครับ
น้ำหนาวเที่ยวได้ทุกทั้งปีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์สามารถจะติดต่อได้ไหมถ้าเผื่อจะเข้ามาพักมากางเต็นท์มาทานอาหารอะไรเชิญเลยครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของดิฉันนะคะ062
062
117
117
9541ค่ะ ค่ะ
9541 คุณเข้ามาเที่ยวได้เลยแล้วคุณจะ สุขใจ
ค่ะแล้ว
ได้ดูเรื่องของธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ของแผ่นดินที่มันเป็นเปลือกโลกและมันยกขึ้นสูง
ยกสูงขึ้น Amazing มากค่ะ
Amazing มาก ๆ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ